จะมีประตูเพิ่มไหมครับ ในครึ่งเวลาแรกครับเป็นบางบอนวิลล่าครับได้ประตูขึ้นนำอยู่ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เน่งอย่ายืนสูงมากนะเน่ง
เนี่ยโดนตัดแล้วครับยิงลูกนี้โอ้โหต้องบอกผู้รักษาประตูนี่ โอ้โหเป็นผู้รักษาประตูตัวสำรองครับลูกนี้เซฟดีนะครับ
เป็นยาวไปเลย
โอ้โหสนามบอกเป็นยาวไปเลยนะครับ
เกียร์เป็นโกแล้ว
วิ่งอยู่โอ้โหนี่ เกือบไปครับ สวยลูกนี้ แต่บางบอนวิลล่าครับยังได้ ลูกทุ่มครับ จังหวะทุ่มฟาวครับลูกนี้ครับ แทงเข้ากลางครับลูกนี้ ลูกนี้จ่ายกันแม่นๆครับ ทำให้เป็นลูกทุ่มไปเลยครับลูกนี้ กัดมาเข้าทางบางบอนวิลล่าครับสวนขึ้นมาครับโอ้ความเร็วเร็วเลยครับลูกนี้ปาดเข้ากลางโอ้ เรียกเพื่อนมาอีกทีนะครับ เกือบไปครับลูกนี้ปาดเข้ากลางแต่ไม่มี ผู้เล่นครับ ยิงลูกนี้ ลอยไปเลยครับลูกนี้ โอ้โหสกอร์แค่หนึ่งศูนย์เองครับยังมีโอกาสได้ สวยครับลูกนี้บังครับดีดออกซ้ายครับหนึ่งครับ จังหวะกระแทกข้างหลังครับลูกนี้ครับ ย้อนกลับไปจังหวะกระแทกด้านหลังครับ
เปิดขึ้นมา Suck Seed แล้วยิงมายังใช้ขาเซฟได้ครับ พุ่งยัดมารับเข้าสองครับจัดให้เร็วมาที่ก๊อฟ แล้วยิงลูกนี้พยายามยิงกลับไปที่เสาแรกครับ
สิบนาทีกูห้าทีท้าย
หลุดกรอบไปนิดเดียวครับบางบอนวิลล่าเกือบได้ประตูที่สองครับ วิ่งสกัดออกมาได้ครับ แล้วปล่อยเอาเป็นลูกทุ่มครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับข้างสนาม เอาเบอร์สามสิบสามเจดลงมาแทนครับ ทุ่มมา ตอบให้สั้นๆครับข้ามฟากมาเลยครับ ได้เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มมาอ้าวแล้วกรรมการเป่านกหวีดทุ่มฟาวครับจังหวะนี้ทุ่มยกขาครับ
เดี๋ยวพี่เอาเชือก
<laughs>
หลังไม่เข้านะหลังไม่เข้านะหลังไม่เข้านะ
บอลออกไปแล้วเป็นซักซีจะได้ทุ่มขึ้นมาครับ ทางสนามมีการขอเปลี่ยนตัวครับ เอาพี่อากลับลงมาครับ ผู้ทำประตูแรกของบางบอนวิลล่าครับ เอ็มทุ่มไกลมาก๊อฟยังหม่งเช็ดออกมาได้ครับ แล้วจะสวนกลับจังหวะนี้เตะไม่ดีครับ ระวังกันนิดนึงครับ กอล์ฟ โดนแย่งไปครับ สาดยาวขึ้นมาดูครับวิ่งขั้วไป แล้วเป็นบางบอนวิลล่าได้ทุ่มฮะ จะเปลี่ยนอีกคนครับ บางบอนวิลล่าเอาปั๊มลงมาครับ ปั๊มนี่วันนี้ก่อนลงจะประกาศนะว่าวันนี้เราต้องยิงให้ได้ครับ
มันไม่เคยมันไม่เคยทำตามสัญญาปั๊มอ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆฮะการจะยิงประตูซักซีครับ
ปั๊มไม่เคยทำตามสัญญาถ้ามันสัญญาแล้วมันทำไม่เคยได้
ถ้าไม่เคยทำตามสัญญาแบบนี้ใครเป็นแฟนก็ซวยหน่อยฮะ
ก็นี่ก็นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยมันบอกเอง เฮียมันเป็นคนบอกเอง
โอ้ผม ผมอยากจะขำเป็นภาษาฝรั่งเศสอะ นี่คนเกลียดครับคนนี้ยังไงฮะเนี่ย พี่อาจับบอลไม่อยู่ครับ ใช่ครับโอ้ปั๊มนี่คนชอบแกเป็นสิบฮะ คนเกลียดนี่เป็นล้านครับ แล้ว มีอาการบาดเจ็บครับซักซีดโอ้ต้องเปลี่ยนตัวแล้วตอนนี้ ทำท่าเหมือนจะเล่นไม่ไหวครับ โอ้แล้วเปลี่ยนลงมาได้สัมผัสบอลเลยฮะเปิดยาวขึ้นมา ไม่ทันนะจังหวะนี้ พยายามจะแล้วพี่อาหลุดเดียวโอ้ใช้ข้างเท้ายิง โอ้โหยิงไม่เข้าได้ยังไงครับจังหวะนี้ใช้ข้างเท้าจับบอลอย่างสวยครับ
แม่งยังกับพระเอก
แต่งบอลขึ้นหน้าตู่ดูยิงแล้วตกมาตายครับพี่อา ยกมาตรงกลางยังลงออกมาได้สักที โอ้ต้องบอกว่าบางบอนวิลล่านี่นำอยู่แค่ลูกเดียวจะไปเล่นไม่ได้ฮะ โอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ Suck Seed โอ้ตามอยู่แค่ลูกเดียวครับ ที ให้ตรงกลางดูครับก๊อฟตัดบอลได้ครับจ่ายมาที่ปั๊มให้เร็วมาพี่อาทางขวา ยังสกัดออกไปได้ครับ พยายามจะเปิดกับให้ปั๊มที่เติมมาตรงกลางอะ
วัดวัดเดี๋ยวยืนตัวท้ายนะ
โยนมาโหม่งลูกนี้ยังไงครับยังเตะออกไปได้ครับ ข้างสนามมีการขอเปลี่ยนตัวข้างสนามครับ
ปั๊มปั๊มยืนฝั่งหน่อยปั๊มยืนกลางคู่ชาติอ่ะ
ตัวเอาครบออกครับ
ชาติยืนกลางนะ
เอาตีลงมาครับ
ปั๊มกลางหน่อยปั๊ม เฮ้ยไอ้แก้วแก้วแก้วตีตีเล่นฝั่งนู้น
โมงออกมาได้ครับพี่โอ โดนลุมอยู่สามคนครับตัวจะไปยังไงครับแล้วบอล
ตีเล่นแบ็คฝั่งนู้นให้วัดตูซ้าย
โอ้ได้ฟาวครับปั๊มจังหวะนี้
แบ็คเล่นเหมือนเดิมแล้วไป
เอาแล้วดูครับพี่โอตัดบอลมาได้ โอ้ปั๊มบอลจังหวะนี้เสียบอลให้กับบางบอนวิลล่าครับ แล้ว เปิดกึ่งยิงกึ่งผ่านมาเข้ามือผู้รักษาประตูครับ สกัดไม่ดีเอาแล้วครับ